เอายกตัวอย่าง ถ้าคุณไม่ชอบว่าเขาดูดบุหรี่ในช่วงจังหวะนี้แหละ ที่คุณจะให้เขาพิสูจน์ว่าเขาต้องการอยู่กับคุณจริงๆไหม เขารักคุณหรือเขารักบุหรี่มากกว่า ถ้าในระหว่างเนี้ยที่คุณมีข้อต่อรองกับเขาอ่ะ คุณยังไม่ได้ไปอยู่กับเขา ถึงแม้คุณจะเสียตัวก็ตาม คุณยังไม่ได้ไปอยู่กับเขา แล้วคุณต่อรองว่า อ่า อยากให้คุณเลิกบุหรี่ เลิกให้ได้เด็ดขาดเลย ก็คือตัวเราไม่ชอบไง ถ้าเขาทำให้เราได้อะ ก็แสดงว่าเขารักเราจริงๆแล้วแหละ คือไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขาใน ในตัวสิ่งที่เขาเป็นนะ ก็ ก็ในเมื่อมันเราไม่ได้โอเคอะ ถ้าเราไปอยู่กับเขาในแบบที่เขาดูดบุหรี่ มันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้รักตัวเราเอง การที่ไม่รักตัวเราเอง เราจะไปรักคนอีกคนหนึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ นี่คือการจุดเริ่มต้นแรกก็คือรักตัวเอง การรักตัวเองคือไม่ได้ยอมให้คนนึงทำร้ายเราไง การดูดบุหรี่ที่เขาดูดบุหรี่น่ะมันเป็นการทำร้ายเรานะ ถ้าเขารักเราจริงเขาจะไม่ทำร้ายเรา ถ้าเขารักเราจริงเขาจะไม่ทำร้ายเรา เพราะว่าเราไม่ได้ชอบ ถ้าเราไม่ได้ชอบเกี่ยวกับการที่เขาดูดบุหรี่ หลายคนอาจจะไม่ใช่ใช่เรื่องดูดบุหรี่ อาจจะเป็นเรื่องการพนัน หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ เขาต้องทำได้ก่อนที่จะไปอยู่ด้วยกันนะ ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแล้ว เดี๋ยวจะเลิกให้ได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้นนะ เราต้องดูจน จนมันเป็นชีวิตของเขาโดยที่ไม่มีสิ่งนั้นแล้ว เขาอยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่ใช่เขาหยุดดูดบุหรี่ แต่เขายังเป็นทุกข์กระวนกระวาย เพียงเพราะอยากทำให้ ให้เราเห็นว่าเขาทำ ถ้าเป็นความรู้สึกแบบเขายังไม่ได้มีความสุขจริง ยังไม่ได้แบบ เออ ทำเพื่อเราด้วยใจแบบ โอเค เราหยุดแล้วนะ เราไม่ได้ทำแล้ว เรามีความสุขมาก ขอบคุณที่ทำให้เราเลิกบุหรี่ได้ อะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้เป็นลักษณะของการขอบคุณ แล้วก็รู้สึกดีของเขา ยังไม่ต้องเชื่อว่าเขาทำเพื่อเรา เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกว่า ก็เลิกให้แล้วไง ก็ไม่ทำแล้วไง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปในลักษณะเนี้ย ก็ยังไม่ใช่ เขายังไม่ได้รักเราจริง เขายังไม่ได้ทำเพื่อเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวให้เขาทำเพื่อเรานะ ก็เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันเพื่อเขาด้วย ถ้าเขารักตัวเขาเอง โดยที่การไม่ทำร้ายตัวเอง ก็แสดงว่าเขารักเราเช่นกัน เราก็รักตัวเราเช่นกัน เราการรักตัวเอง มัน มันจะต่างจากเห็นแก่ตัว คือการเห็นแก่ตัวนี่คือเขาทำในสิ่งที่ดีที่ชอบแล้วเราไม่ชอบ เขาทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องอยู่แล้ว แล้วเขาชอบ มันไม่ได้เสียหาย แต่เราอ่ะไม่ชอบ เราอยากให้เขาเลิก อันนั้นน่ะคือเห็นแก่ตัว มันต่างจากการที่เขาทำร้ายตัวเอง เขาทำร้ายตัวเอง สิ่งนั้นน่ะ มันไม่ได้โอเค แถมยังทำร้ายเรา อันนั้นน่ะคือการรักตัวเองเป็น บางคนอาจจะสับสนในการของ เอ่อ เราเห็นแก่ตัวอยู่ไหม ที่เราอยากให้เขาเลิกทำสิ่งนั้น เลิกทำสิ่งนี้ ลองกลับไปดูว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันทำร้ายตัวเขาเองไหม และทำร้ายคนรอบข้างไหม ถ้ามันทำร้ายตัวเขาและคนรอบข้าง อันนั้นน่ะ ไม่ต้องกลัวที่จะให้เขาเลิก ให้เขาเลิกให้ได้ ค่อยมารักกับเรา ค่อยใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ถ้าเขาเลิกไม่ได้ ก็ไม่ต้องเอาดีกว่า ไม่ต้องมีดีกว่า